เครื่องยนต์ D4D ของ Toyota ที่เปลี่ยนโฉมวงการรถกระบะไปตลอดกาลเลยครับ ย้อนไปช่วงปี 2001 นะครับ ตอนนั้น Toyota กำลังเดิมพันครั้งใหญ่กับ Hilux Tiger และได้ปล่อยหมัดเด็ดที่เปลี่ยนเกมการแข่งขันไปเลย อย่างแรกเลยคือการตัดสินใจครั้งสำคัญของ Toyota ครับ ที่จะยกให้ไทยเป็นดีทรอยต์แห่งตะวันออก คือใช้โรงงานที่สมุทรปราการเป็นฐานผลิตหลักเพื่อส่งออกไปทั่วโลกแทนญี่ปุ่นเลย การตัดสินใจครั้งนี้แหละครับที่ทำให้ Hilux ที่ผลิตในไทยดังไปทั่วโลก ต่อมาคือการเปิดตัวเทคโนโลยีที่คู่แข่งต้องหันมามองกันทั้งวงการ นั่นก็คือเครื่องยนต์ D4D หรือ Direct Injection Common Rail Diesel พูดง่ายๆ มันคือเครื่องยนต์ Common Rail ที่ใช้คอมพิวเตอร์ควบคุมทำให้ฉีดน้ำมันได้แรงแล้วก็ละเอียดสุดๆ ซึ่งถ้าเทียบกับเครื่องรุ่นเก่าอย่าง 5L เนี่ย บอกเลยว่าคนละเรื่อง ทั้งแรงขึ้น ประหยัดขึ้น แถมยังเงียบกว่าแบบเห็นได้ชัดเลยครับ และที่สำคัญที่สุด Toyota ไม่ได้หยุดแค่เครื่องยนต์ แต่เปลี่ยนภาพลักษณ์ของรถกระบะไปเลย D4D มาพร้อมกับรุ่นท็อป Sport Cruiser ที่ทำให้ Hilux กลายเป็นรถไลฟ์สไตล์สุดเท่ที่ใครๆ ก็อยากเป็นเจ้าของ ผลลัพธ์ก็คือ Hilux Tiger D4D ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยครับ D4D จึงไม่ใช่แค่ชื่อเครื่องยนต์ แต่คือเทคโนโลยีที่ยกระดับ Hilux จากรถกระบะเพื่อการใช้งาน สู่รถยนต์ที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์และครองตลาดมาจนถึงทุกวันนี้